อี พี นี้นางรำเดินทางมาถึงบริเวณงาน Japan Thai Culture Fair แล้วค่ะ นางรำตื่นเต้นขอซ้อมในห้องแต่งตัวหนึ่งกลุ่มพี่โอขอคุมซ้อมข้างเวทีอีกหนึ่งรอบ รำเปิดงาน Japan Thai Culture Fair เป็นยังไงบ้าง เมื่อน้องไพลินป่วยก่อนขึ้นแสดง เพื่อนๆพี่ๆมาให้กำลังใจกันหลังเวที
หายแล้วเนี่ยตัวเย็นแล้ว
คนถ่ายมาได้ยาดมมาถ่ายทีวี
ค่อยๆพูดทีละคนลูก
เสร็จแล้วก็มีลุงอยู่คนเอาแบงค์อะไรสักอย่างมาให้พี่เขาแล้วก็ให้พวกเรา
คุณลุงใจดีของน้องเอนาคือใคร เมื่อนางรำต้องให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ญี่ปุ่นแบบถ่ายทอดสด นางรำของเรา entertain แบบสนุกสนานก็เป็นนะ หลังเวทีมันกันสุดๆ แล้วรำเสร็จแล้วจะไปไหนต่อจ้านางรำ
ช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะช้อปปิ้งค่ะ
Morning ค่ะ เช้านี้เป็นเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะวันนี้จะเป็นงานไทยแฟร์ครูไผ่ก็จะพาเด็กๆไปรำที่งานไทยแฟร์ก็จะเป็นงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นก็จะมีของไทยขายเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ลงมาทานข้าวกันก่อน ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่ง เรานัดกัน แปดโมงนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบทานข้าว นางรำก็แต่งตัวกันพร้อมแล้ว นางรำส่วนใหญ่ก็ทานข้าวกับครอบครัวนะคะ คนนี้นางรำหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้นางยักษ์ <laughs> ยักษ์ใส่แว่นนะคะ ของพี่โอก็จะแบบว่าดูไฮโซเล็กๆเบาๆ ส่วนของผู้ใหม่นั้น ผู้ใช้แรงงานนะคะ กินเยอะนิดนึง ก็จะเน้นไปที่โยเกิร์ตแล้วก็ ผัก เนื้อสัตว์มีอยู่บ้าง นี่ขาดคาร์โบไฮเดรตนะเนี่ย แต่มันมันยังไม่อยากกิน
คอนเฟลกอย่างเดียว
ทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว นางรำพร้อมกันที่ล็อบบี้โรงแรมแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูหนูหนีไปก่อนหนูหนี
มีคนมาขายนะคะ ขอถ่ายรูปด้วย
จริงเหรอ
เจ๊เจ๊เก็บเข็มกลัดของขวัญมาพี่โอช่วย ต้องเอาลงมาทั้งชุด ทั้งหมดเลยนะวันนี้ ร้องเพลงให้ฟังไงได้ไม่เครียดติดมาเดี๋ยวนะทำให้ใหม่
เก่ง
เก่งอะไรนะ
ล่มมามาเปล่า อ่า
แม่หนูเจ็บมากเลย
เดี๋ยวไผ่เดี๋ยวครูไผ่ติดให้ ไม่ใช่เขินค่ะ คันใช่ไหมคะ ไม่คันหรอก
ใกล้จะถึงเวลานัดแล้ว พวกเราเดินไปขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ
เดินไปทำงานกันค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมมาก รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยเหรอคะไพลินล่ะคะ
หนาวค่ะ
หนาว
เหมือนกัน
เป็นกันค่ะ ไปใส่เสื้อเร็วรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกไงคะ เนี่ยเพิ่งเห็นมารียิ้มเนี่ย ตื่นเต้นไหม อ่า คันไหม เออกูก็ว่างั้นแหละ <laughs> มะนาวอ่ะ รู้สึกไงคะ ไม่อยากตอบ <laughs> แกเป็นไงบ้างวันนี้
หนาวค่ะ
หนาวค่ะ เคเค
หนาวค่ะ
จำท่ารำได้ไหมก่อน
เออได้
ได้ วันนี้รำอะไรคะ
สีนวล
อ่า
รำบัว
โอ้ยนึกว่าจำไม่ได้ อ่า
จ๋ามะนาวยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มสวยๆเออ
สวยลูก สวยมาก
พี่เล็กมองกล้องยิ้ม กลับไปรอบนี้เด็กเกลียด
เละเทะเลย
ยิ้มเลยค่ะยิ้มสวยๆจ้า ยิ้มลูกมาลิยิ้มยิ้มมองกล้องค่ะลูก
สวยจังเล
ไม่ต้องมองพี่โอมองกล้องแต่ยิ้ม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 หนึ่ง
ย วันนี้พอรำเสร็จแล้วอยากไปทำอะไรคะ
ไปเดินช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งอีกแล้ว
วันนี้ไปรำเสร็จแล้วอยากไปทำอะไรคะ
ช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะช้อปปิ้งค่ะ
ไปไหนช้อปปิ้ง นั่นไงว่าแล้ว
กลับบ้าน
กลับบ้าน เดี๋ยวเสีย
หนูอยากพาพี่โอไปหาเพนกวิน
โอ้ยอยากมาพี่โอไปหาเพนกวินรำเสร็จแล้วอยากทำอะไรคะ
ป่วนพี่โอครูไผ่
ป่วนพี่โอกับครูไผ่ได้
ช้อปปิ้ง
ฉันว่าแล้วเชียว
ช้อปปิ้ง
ทำอย่างอื่นไม่ได้นะแบบนอนแช่อ่างอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ช้อปปิ้งค่ะ
ทำอย่างอื่นไหม
อืมอยากเปลี่ยนชุดค่ะ
อยากทำอะไรคะ
อยากนอนค่ะ
เออ
ก็บอกเขาว่าขอบคุณ
เม รำเสร็จแล้วอยากทำอะไรคะ
อยากกลับโรงแรม
เออ
เอาไม่เดินเล่นแล้วใช่ไหมอย่าให้เห็นว่าลงมาเดินนะ
แม้พอครูไผ่ถ่ายก็ทำเป็น
ไม่ก็พอถ่ายก็บอกว่ากลับโรงแรม
เมื่อคืนนู่นไปกินราเมงไปกินราเมงหนูนอกนู่นสามทุ่มกว่า
เดินไปกีออนเลยนู่น
ครูไผ่นักเรียนรำเสร็จแล้วครูไผ่อยากไปทำอะไร
อยากจะให้เด็กๆเรียนรำต่อค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลาสต่อในห้องนะคะ เชิญนะคะ เชิญเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในห้องเดี๋ยวเรามาซ้อมรำสำหรับพรุ่งนี้กันนะคะ อุ้ยเงียบเลยอะเด็กเงียบเลยอะ
แน่ใจเหรอจะถาม คิดแล้วใช่ไหม
นักเรียนรำเสร็จแล้วพี่
อ่ะไปไม่เป็นเลย เด็กเอ้ยเด็กเด็กเด็กกาแฟพี่โอลูกเด็กกาแฟ
สวยยังเออสวยละ
พี่เมย์สู้
พี่เมย์สู้
กันเองลูก
ครีมใครแต่งหน้าให้
แม่ค่ะ
ครีมใครแต่งหน้าให้
แต่งเองค่ะ
เกรซี่ใครแต่งหน้าให้
แต่งเอง
รอดนะแกแต่งให้กูมั่ง
แม่ค่ะ แต่งเอง
ต่อหน้ากล้อง
แม่
แม่ค่ะ
ดีนะไม่ตอบพ่อยูอ่ะ
หรือว่าพ่อ
แม่
แข็งแรงอ่ะ อยู่ญี่ปุ่นแข็งแรงค่ะ เดินมาละสองสามกิโล อยู่อยู่กรุงเทพไม่เคยเดินเลย
เดินจาก
เดินจาก
ที่พักมาถึงบัสกี่โลคะ
ห้าร้อยเมตร
อ่า
เดินจากตรงนี้ไปบัสอีกหนึ่งกิโล
ที่จอดไม่มี
โอ้ทำงานนะสิลูก เด็กๆขาเดินเดินต่อแถวตามพี่โอมาก่อนเดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันตรงนู้นไม่ต้องทำหน้างอมา มามาเดินมา
เดินเป็นแถว
มันเป็นแถวหรือยังลูกเอ้ยคอจะแตกแล้วลูกเดินเป็นแถวเลยนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
วอนฟ้าสุขา
ครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ห้องแต่งตัวนะคะพร้อมรำแล้วใช่ไหมลูก ค่ะ ไปไปรำเดี่ยวก่อนคนแรกไป <laughs> entertain คน โอ้ยตัวเล็กพร้อมมากพูดเลย ยิ้ม
ตั้งใจตั้งใจ
เก้า ถอน ยก หมุน จัดแถวใหม่
จัดแถวดี
ขวา
ๆ นิ่ง ช้าๆลูกเอาให้มั่นคง
ยิ้มมาเลยค่ะ วางหลังหก
เอนาเกงนิ้วดีๆลูก
ซ้าย ม้วน กระดก
ฟังจังหวะ
ถอนแล้วแตะซ้าย ถอนซ้าย แตะขวาถอนขวายก ซ้ายก้าวแล้วนั่งลง กด กางแขนออกไป หุบ
ตั้งใจยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้
ยืดยุบจริงๆพอถ่ายออกกล้องแล้วมันสวยเนาะมันดูเป็นญี่ปุ่นแต่ชุดไทย
เนาะ
นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดและแปดหนึ่งสอง ยิ้มค่ะมารีไอ้มะนาวยิ้มลูก เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ไปรำค่ะ
ค่ะโอเคนะพร้อมไหมคะ
พอ
<laughs> ดูไม่พร้อมนะเนี่ย อะไรนะ
เขาแสดงหนูไอเพราะว่ามันไอทุกที
ก็อย่างเงี้ย <coughs> ได้
มันไอไม่ได้มันจะคันคันคอเพราะว่ามันต้องไออ่ะ
ไอไปเลยเพราะว่าเอาจริงๆมันก็เป็นไอ้นี่
ก็แสบคอเหมือนกัน
มันมันจริงๆมันมันเป็น outdoor ไงไม่มีใครได้ยินเสียงหนูหรอกนึกออกไหม
แต่มันเป็น
ค่ะไปเลยใช่ไหม
เรามาชมบรรยากาศภายในงานระหว่างที่นางรำเดินไปที่เวทีกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบ โมงค่ะ บูธขายของก็เริ่มเปิดกันบ้างแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่ครบทุกบูธค่ะ ของขายดูจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
และตอนนี้ผู้คนก็ทยอยเข้ามาชมงานกันเรื่อยๆค่ะช่วงเช้าอาจจะยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
แล้ว ค่ะ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยสนุกเลยค่ะ ผู้เข้าชมงานก็จะมีทั้งคนไทย คนญี่ปุ่น และชาวต่างชาติค่ะสำหรับวันนี้พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นตอน
ค่ะ
สิบเอ็ด โมงค่ะ โดยมีประธานเปิดงานก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเกียวโต
คือ
และทีมบริหารจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเกียวโต และกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า นายอัครพงษ์เฉลิมนนท์ค่ะ ระหว่างที่นางรำกำลังเดินไปที่เวที พวกเราก็โดนดักโดยถ่ายทอดสดรายการโทรทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ทีม
สัมภาษณ์โดยพิธีกรชื่อดังของญี่ปุ่นคือคุณโมริวากิเคนจินั่นเองค่ะ
นั่น ดารา
ดารา
พี่โอถือ
รู้จักไหมครับ อ่าอ่ามาจาก ญี่ปุ่นเมื่อไหร่
ถึงญี่ปุ่นเมื่อไหร่คะ
มาจากเมื่อไหร่ มาถึง
วันวันที่สิบ
วันที่สิบห้าอ๋อ
อ่า
はじめまして、私はエナです。
เออ
น่ารักจริง
น่ารักจริง
ๆはい、頑張ってね。สู้ๆ
สู้ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ノブ
ค่ะ
ラムウォンと
โอเคสาม
言ったりしますね。
สามการแสดงอ๋ออ๋อ
さあ、ステージ皆様いかがでしょうかね。
three โอเคคนไหน
美しい少女たちの姿が、
ค่ะ
これも
ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลย
ございます。優しい祝福の舞ですね。
เด็กๆตั้งใจ
はい、最後だと。
พี่ออกฝั่งนี้ป่ะ ฝั่งนี้หมดเลยอ่ะพี่พี่เต็มตัวไป ไป
はい、じゃあふたつめが
ณ เวลานี้ยังไม่ใช่เวลารำเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้พวกเรานักแสดงจากประเทศไทยกำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมงาน ก่อนที่ประธานเปิดงานจะเดินทางมาถึงค่ะ ส่วนนางรำของพวกเราเหรอคะ ถูกพี่โอต้อนมาซ้อมรำหลังเวทีเพื่อความชัวร์ค่ะ
ไพลินเก่งมากเลยลูกป่วยเนาะ เดี๋ยวเรารำสามรอบกลับบ้านแล้วค่ะ
ウォンウォンウォンポーラン
แป๊บ
สามรอบ
ウォーターということでございます。
ใช่ก็เรารำดอกบัวเสร็จแล้วแผ่นดินทอง
りんちゃん、これウォンポーランってどういう意味なんですか？
แล้วก็ค่อย เออ
ウォンがね、あの、いわゆるブルーっていう意味ですよね。
เออ แค่นั้นแหละก็กลับบ้านแล้ว เอ๊ะ จะไปอควาเรียมไหมนะ
ไปอ่ะ
เออ
อยากเล่นอยากเล่นบ้านบอล
ของขวัญจะพาพี่ออกไปดู
อยากเล่นบ้านบอล
แม่นะคะตรง
โลมา
どうですか？
นินจาน่ะ
ウォンがね、円になるということですね。で、今回ですね、みっつあります。ひとつめがね、甘く優しい福福の舞ですね。優雅な舞ね、タイの女性の美しさがテーマでございます。
เด็กๆตั้งใจ สู้ๆนะ ยิ้มค่ะ
オペラの、オペラの、それではステージの方お任せいたしましょう。
เออพร้อมแล้วค่ะ Bussaba Natasilp
ブッダバナータシン舞踊学校です。どうぞ。
อ๋อ Bussaba Natasilp อ๋อ
皆さん大きな拍手でお出迎えください。
ก้าวขวา
พอรำอุ่นเครื่องเสร็จแล้วทีมถ่ายทอดสดรายการโทรทัศน์ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้นัดขอสัมภาษณ์พวกเราบริเวณหน้ารถตุ๊กๆ สัญลักษณ์ของไทยค่ะ
ยิ้มไว้เขากำลังมันสดใช่ไหม มันสดนะลูก มันไลฟ์ ยิ้มค่ะ ว้าว พี่โอถ่ายรูปเด็กๆ
タイの Bussaba 少女舞踊団の大変お忙しい中ですね。
สวัสดีครับ
ぜひちょっと皆様にご挨拶
สวัสดีค่ะ ยิ้มค่ะ
คนไทยใช่ไหมครับ
ただいまですね、後ろの方に行っていただきますとですね、先ほど
เป็นคนที่ไหนครับ
いらっしゃいますね。あの、写真とかね、撮りたい方もいらっしゃいますのでね、
京都弁やんかい
そしてですね、皆様、本日トゥクトゥクなんですけども、後ろの
あ、多分天気がものすごくいい。สบายสบายดีไหม
言っていただいてます。
みんなこれかわいいね。すごい。ああいうタオライか。
さて、ね、こちら日台カルチャーフェアなんでございますけどもね、ステージとステージをね、すべて埋めていくというのが伝統でございましてですね、去年も私、こちらのステージじゅっぷんじゅうごふん空いてるので、すべてタイ語レッスンであったりとかね、
ได้ได้
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
เอายกมือ
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
มีโดโซะด้วยนะ
タイマッサージの資格を取ってまいりました。なのでごふんじゅっぷんで座りながらでもできるね、あの
かーน่ารักจริงๆめっちゃ可愛いよ。さあということでして、せっかくですからみんなの技を見せてもらいたいんです。えー、タイ語で言いましょう。コドゥラムラムタン、コドゥラムタン。
เนื้อสังไทยขอดำรงให้ไทยเป็นไทยเตอเตอเตอยิ้มเลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 無用でございます。ジーマンジーマン
เรามาชมภาพขณะ on air กันนะคะ
กรุงเทพでございます。京都県ヤンガイパン、京都どうですか？
อากาศดีมากเลยค่ะ สบายดีไหมสบายดีไหมเออみんなこれかわいいね。すごい綺麗ね。すごいな。はい、すごい綺麗。言うたおらいか。
สัมภาษณ์เสร็จแล้วนางรำยืนรอให้ชาวญี่ปุ่นเก็บภาพและทำความรู้จักก่อนจะแยกย้ายกันไปหาอาหารว่างทานค่ะ
で、あの服がね、服
แล้วมีคนญี่ปุ่นนะคะมาถ่ายรูปเด็ก
เดี๋ยวพวกเราลองตามมาดูนะคะว่ามีอะไรขายบ้างและนางรำของเราเนี่ยได้อะไรมาทานบ้าง ที่โซนขายอาหารเชื่อว่าจะสามารถทำให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นหายคิดถึงเมืองไทยไปได้อย่างดีเลยค่ะเพราะมีเมนูยอดฮิตแทบจะทุกชนิดของเมืองไทยเลยนะคะ
ใช่ไหมคะเล็งไส้อั่วไว้ใช่ไหมคะ
ส่วนนางรำของเราก็ทำหน้าที่ยิ้มแย้มทักทายผู้เข้าชมงานแบบไม่เหนื่อยกันเลยค่ะ
เอาได้อะไรมาทานคะคุณ
ไม่หนู
อ๋อหมูปิ้งสิคะรออะไรหมูปิ้งเหรอคะกินตรงนี้เลยนะคะค่ะรีบเลยค่ะ เรา
ในที่สุดพี่โอก็ตัดสินใจได้สักทีว่าอยากทานไส้อั่ว
เอากล่องเดียวกล่อง ใส่ถุงไหมเออไม่ต้องก็ได้ค่ะ กินก่อนนะ
ค่ะ
にね、留学してるね。あ、準備万端ですかね。そちらにね、え、今日は今日は何人で
เหมือนไหมเหมือนเมืองไทยไหมเหมือนเหมือนเลย
ตอนนี้ใกล้เวลาที่พี่โอนัดนางรำมาไว้แล้วค่ะภารกิจหลักของครูไผ่ตอนนี้ก็คือตามหานางรำ Bussaba Natasilp ค่ะแต่ว่าของขายเนี่ยยั่วใจมากๆเลยนะเนี่ยเฮ้อในที่สุดก็เจอแล้วตามมาค่ะพวกเรา
มาตามนะเนี่ยมาเดินตามนะเนี่ยพี่โอนั่งอีกแล้ว
โดนถ่ายอีกแล้วอ่ะ
อะไรนะ
โดนถ่ายมาได้ยาดมมาถ่ายทีวีแบบเขาบอกว่าขอหนึ่งนาที
ขอหนึ่งนาที
แต่ศูนย์ได้แค่
แต่สิบวิ
ไม่ไม่ใช่ยากตรงตอบคำถามยากตรงฟังคำถามไม่ออกพูดภาษาไทยไม่ชัด
หนูก็ไม่อยากทำเขาเสียหน้าในทีวีหนูก็เลยต้องมา
ผู้ไผ่ครับคือตอนตอนที่หนูเดินไปอ่ะมีคนญี่ปุ่นบอกว่าเสี่ยงเซียมซีไหมแล้วแล้วก็หนูถามว่าเสียตังค์ไหมเขาบอกเสียตังค์สามร้อยเสร็จแล้วก็มีลุงอยู่คนนึงอ่ะเอาแบงค์อะไรสักอย่างมาให้พี่เขาแล้วก็ให้พวกเราเสียแล้วหนูก็บอกขอบคุณไป
โอ้ยลุงลุงเป็นเป็นคนไทยหรือว่าคน
ญี่ปุ่น
โอ้ย
เดี๋ยวมีเฉลยนะคะว่าคุณลุงปริศนาของน้องเอนาคือใคร
ได้อะไรเออสุกัสได้สุกัส
พอเดินมาถึงโซนเวทีน้องเอนาก็ได้บอกกับครูไผ่ว่าครูไผ่คะคุณลุงเสื้อแดงที่อยู่บนเวทีคนนั้นแหละค่ะที่ออกค่าเสียงเซียมซีให้พวกเราเอนาลูกคุณลุงคนนั้นคือกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้านะลูกฝากขอบคุณคุณลุงใจดีของเด็กๆด้วยนะคะ
ご参加いただきましてありがとうございます。この度、祝電もいただいておりましてですね、京都府議会議員の古林義孝様からも祝電いただいております。この場を借りてお礼申し上げます。ありがとうございます。さて、それではですね、
เดี๋ยวพี่ๆช่วยไพลินก็เต็มที่ของไพลินเดี๋ยวพี่ๆดูแลไพลินให้ข้างบนโอเค
楽しめるね、ブース、それからステージもね、たくさん用意しておりますので、皆様こちらもね、ご注目をね、していただければなというふうに思います。そしてですね、なんとなんと今回
อยากใส่สีชมพูเหรอ
ご協賛いただいておりますとね、たくさんご用意しており、いただいておりまして、じゃんけん大会、今日いっかい、それから明日にかいね、使っていただければとね、いうふうに思います。さて、ね、女の子たち、ステージ大丈夫かな？準備大丈夫、準備できましたということで、じゃあ盛大な拍手でお出迎えください。どうぞ。
เยี่ยม
พี่เขาจะลงบันไดมารับหนูเหรอ
ใช่หรือหนูอาจจะขึ้นไปรอเขาก็ได้จะได้เสร็จเร็วๆดีไหม
さあ皆さん手拍子をいきましょう。
よいしょ。いいですね。お祝いの前、楽しく開会。
ไพลินเก่งมากไพลินสู้ๆเข้าไป
大きな拍手を。成功ね、お祈りしながら舞を披露しましたということでございます。
โอ้ยไฮไฟด้วย
แล้วก็
はい。それではですね、こちら最後にですね、えっと、皆様と一緒に記念撮影をね、するということで、そちらのちょっと準備、それから変わらせていただき、いただき、いただきます。
ไพลินเก่งมากโอ้ยใส่วันนี้ได้รางวัลจากพี่โอแน่เลยเนี่ย อุ้ย
まずですね、えっと、ご来賓の皆様ね、お名前をね、お呼びしますのでね、ステージの上にお上がりくださいませ。
เอาไหม หายสิหาย ไหนแล้ว
เวียนหัวหนูหายแต่อื่นยังไม่รู้
อ๋อเก่งมากเห็นไหมน่ารัก
山下様、อัครพงศ์様
หายแล้วเนี่ยตัวเย็นแล้ว
石田様
รำเปิดงาน Japan Thai Culture Fair จบไปอย่างสวยงามนะคะ วันนี้พวกเรามีรำรอบบ่ายอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะเสร็จงานค่ะสำหรับน้องไพลินคนเก่งของเรา
ไผ่รีบเปลี่ยนชุดให้
และให้น้องนอนพักเอาแรงค่ะ ฝันดีนะไพลิน และนี่คือข้าวกลางวันของครูไผ่และพี่โอค่ะกระเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าวและเกี๊ยวทอด อร่อยไม่แพ้ที่เมืองไทยเลยนะ
แม่หนูบอกว่าได้ แม่หนูบอกว่าถ้าพี่โอเลี้ยงจริงกับขอสองแท่งไปเลย
อ่าสิบแท่งก็ให้
เอาให้เสียงหาย
ไม่ต้องรอนี่เสียหาย
ไอ้กำลังใจมันคือไอติมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับโรงแรมไปก่อนเลยนะเรา
ไม่หนูจะหาของกินที่ไหนไม่ได้กินข้าวเช้า
เขาไม่ได้กินเลยเนี่ยเขากินแค่แซนด์วิชเมื่อกี้พี่โอชมใหญ่เลยเนี่ยใช่ไหมเก่งมากเลย
งานกลุ่มเนาะเราเป็นทีมเวิร์ค
อ๋อ
ยังไม่รู้เลยเมื่ออยู่
はい、新曲ですよ、今年。
今年入りました。
はい、ぶっ込まれました。
いい感じ。いい感じですね。ドーナツがあるのになんであなたは振りは入ってない感じですね。さあ次。รวยรวยお金持ちって曲です。ロイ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 はいはいロイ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  Loving you too much, so much, very much. 間違えた俺が。震災の時にですね、あの震災のために曲を作ってくれた。もう一回ありますよ。はい、せーの、せー。
เดี๋ยวเราขึ้นไปอ่าหลบออกมาก่อนค่ะ ปีหน้าเลื่อนไซส์ไหมปีหน้าเลื่อนไซส์ไหม ต้องโตก่อน ต้องโตด้วย เราก็ไม่ต้องไปรอดีเราวิ่งหนีเลย อ่าพี่โอใจดีจังเลยโชว์เลย
เออให้เหลือตังค์กลับบ้านบ้างนะลูกนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยกว่าไอติมปกติไหมคะ ตอนที่หนูเข้ามาพี่โอดุไหม